รบกวนทุกคนให้เบาหูฟังไว้นะคะ
ลดเสียงเท่าไหร่ก็ไม่พอตะกี้ คือจะโกรธไหมถ้าผมจะหันหลังเล่น <laughs> ไอ้เหี้ยตรงนู้นแม่งชัดกว่าเยอะเลยเดี๋ยวแป๊บนึง ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม ฝากอุปกรณ์ วุ่นวายเนาะกูเนี่ย อู้ มาจากไหนกันวะ ปวดเมนเลย ก็นี่อ่ะมันตะกี้มันจับท้องไงมันก็เลยปวดเมน <laughs> อยากรู้ว่า หลบยังไงวะ อ๋อนี่ไง แต่จำได้ว่าเวอร์ชัน original อะหลบซอมบี้โคตรยากเลยผมกดไม่ติดไม่เคยติดสักทีติดยากมากมันจะมีอะไรอุ๊ยตกใจไอสัตว์ ทำไมกูหลบได้กูจะทึบทึบทึบ ทึบทึบ ไอสัตว์อยู่เฉยๆดิเอาเหี้ยติด <laughs> โอ้โห ชี้ผายแล้วมาตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอเฮ้ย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  ใจเย็นพี่เน กูยังไม่พร้อม ไปแล้ว โดนระเบิดลูกเดียวน็อกเลยแหละ ไอสัตว์ยังไงเนี่ย เฮ้ยมาไอ้เหี้ยมา โอ้ย จังหวะพี่เนอุ้ยเหี้ยยังไม่ทันจบเลย หมดแล้ว คุณช็อตพี่เนวิ่งตะเกียบผมใจหายเลย <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้ย อาไปแล้ว งั้นตะกี้ก็เล่นกับพี่เนได้เดี๋ยวไอ้เหี้ยแวะไปเล่นกับพี่เนหน่อย ถ้าหลบไม่คล่องนี่เล่นลำบากอะเนี่ย นี่ไง Perfect Dodge เจ็ดลูกเท่ <laughs> เจ็ดลูหัวแตกไปดิ ไอ้เหี้ย ไม่ติด <laughs> นี่ไง อ๋อมัน aim assist ให้ด้วย เอ้ย ตะกี้ไม่ dodge ไม่ perfect dodge เลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหแดงอันนี้แดง <laughs> โอ้ โห เออ ไอสัตว์ โหดจังอ่ะ หวายไม่โดน เออแหละ โอ้โห เออทำไมลูกซองเบาจัง กดเร็วไปก็ไม่ได้ โอ้โหหลังแตก แอะ เออ เจ็ดดู เอาเรื่องมาพี่เนกูเฮ้ย โถไม่ทันไหลนี่หว่า เออมันลุกแล้วว่ะ โอ้ โอ้ยแต่ พี่เน damage หนักมากเลยอ่ะ เอ้ยตัวจะโอ้ยหลบไม่ทัน โอ้ โอ้ โอ้ยขอโทษโอ้ย เอ้ย มันยังไงล่ะฮือ โอ้ย โอ้โห ปวดตัวไปหมดแล้ว โอ้ย โอ้โหโอ้โห ตะกี้มีโชว์ริวเคนด้วย เอ้ยทำไม perfect dodge แหละ โอ้โห combo เออ โอ้ย พี่เนกูเอาเรื่องเลยเนี่ย เอ้ยไม่โดนไอ้ไฟ เฮ้ยโอเค ผมว่าผมพอแล้ว <laughs> เดี๋ยวลองให้แฟนผมเล่น <laughs> มา ที่เชื่อใจ
<laughs> รบกวนทุกคนให้เบาหูฟังไว้นะคะ หูไม่ได้เล่นนานมากอะเกมสยองขวัญแบบเนี้ยปกติเล่น The Sims สร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นี่ไงเออเนี่ยตอนที่ติดตอนนั้นน่ะก็คือติดตรงเนี้ยแต่เรายังเด็กเกินไงป.4 ยังอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเลยใช้ work to เดาก็เลยติดแค่ตรงนี้ ไปค่ะคำกันค่ะ ว้า อ๋อยังแล้วผมอ่ะผมเอาไงอะพี่เบิร์ด ชิบหายแล้วกูยิงไว้ก่อนเลยแม่สอนไว้ ไอ้เหี้ยเข้ามา เก่งตีแล้วว้า โอ้โหกดโอ้โห ไม่เอาอะไม่ยิงไปไหนอะ ไม่เอา โอ้มันมีคนกำลังกินอยู่อ่ะ อุ้ย ไม่เอาหนู ดูดิหนูปวดท้องเมนเลยเห็นไหม หนูยิงอะไรวะ ไม่บอกไม่ได้นะ ไปไหนต่อ หนูกลัว ฉันก็สะดุ้งไม่ต่างเธอเลยจิว เฮ้ยเราเชื่อว่าเรายิงถังแดงได้เราคงไม่กากขนาดนั้น พนันกันเปล่าคนละ5 บาท ยิงนี้ได้มา ไอ้เหี้ยแล้วตัวนั้นยืนทำไม โอ้โห มาแน่ พี่เบิร์ดมันเล็งยากอ่ะ มีเบิร์ดไม่มีคนนอนตายอยู่บนพื้นเราอยากไว้วางใจ ทิมตูดมัน ทำไงนะเอออ๋อตายแล้ว ยิงอะไร โอ้ยกลัว ก็บอกว่าไงเล่น The Sims The Sims ไม่มีซอมบี้อยู่เนาะ โอ้ย โอ้ยมันตายแล้วที่รัก เราต้องไปจ้วงมัน เอาดิเอาดิตื่นแล้ว บอกแล้วนะเขาบอกตัวนะ อุ้ยทำไมอ่ะเราเอาท่อมาทำอะไรอ๋อดับไฟปะหรือผูกคอตายตรงนี้ดี อีสัส หนูกลัว ไม่เอาอ่ะหนูไม่เล่นต่อแล้วได้ไหมอ่ะ98 9188 เดี๋ยวก่อนคุยกันก่อน ไม่เอาแล้ว
ลดเสียงเท่าไหร่ก็ไม่พอตะกี้ มีสองตัว ไว้ เอากูไปได้ละเดี๋ยวกูโลก ไอ้สัส โอ้ย เฮ้ย มันหายไปแล้ว โอ้โห ไอ้เหี้ยหลอน อุ้ยอุ้ยหลอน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 โอ้โหจ้าจ้า โอ้ เจอมิสเตอร์เอ็กกูยังไม่กลัวขนาดนี้ อู้อู้อู้ แม่งมีปล่อยนี่ด้วยอ่ะ โอ้โห เขาเรียกว่าตั้งรับ มาไอสัตว์กูไม่กลัวมึงหรอก <laughs> ใครคิดว่ากลัว วู้ โอ้โห ไม่พ้น โอ้โหโอ้ โอ้ หลังแอน ผวาหมดแล้ว <laughs> สวัสดีครับ ก็รวมๆนะผมชอบนะ รวมๆแล้วก็ชอบเลยแหละ ชอบพี่เนเวอร์ชันนี้ด้วย เตรียมใจเท่าไหร่ก็ไม่พอ Nemesis อะเอาจริงๆแล้วก็ <laughs> เดี๋ยว ดูว่าในเรื่องมันจะเชื่อมกันมากน้อยขนาดไหน แต่คิดว่าไม่มากก็น้อยดูจากตัวอย่างตะกี้ก็น่าจะ มีลุ้นๆว่าในเรื่องน่าจะเชื่อมกันพอสมควร โอเคงั้นคืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายครับ